โดโซนรามคำแหงราคาล้านต้นๆ ใกล้กับสนามราชมังและเดอะไนน์เซ็นเตอร์พระราม 9 กับโครงการนี้เลยครับ Inspire Place ABAC พระราม 9 สวัสดีครับเคที่ Condominimal เองครับ เดี๋ยววันนี้เคจะพามาดูคอนโดในซอยรามคำแหง 24 กันสำหรับใครที่ทำงานแถวโซนรามคำแหงหรือพระราม 9 เนี่ยดูคลิปนี้ได้เลย ต้องบอกว่าเป็นคอนโดคล้ายกับโรงแรมมากครับทุกคนมีเพียงแค่ 2 ตึกเท่านั้น จุดเด่นของโครงการนี้บอกได้เลยของดีเพียบ เป็นห้องแบบ 1 ห้องนอนขนาดห้อง 29 ตารางเมตร แบ่งสัดส่วนแต่ละฟังก์ชันพร้อมตกแต่งให้เรียบร้อยเฟอร์นิเจอร์ครบรวมถึงเครื่องใช้ไฟฟ้าด้วยครับ จัดตกแต่งแบบสไตล์มินิมอล ถัดมาในส่วนของโซนห้องนอนนะครับ ห้องนี้เราให้เตียงไปถึงขนาด 5 ฟุต และยังมีพื้นที่สำหรับมุมแต่งหน้าหรือมุมอ่านหนังสือ บอกเลยว่าห้องนี้ผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ 5,000 บาทสำหรับใครที่ทำงานประจำอายุงานครบ 6 เดือนถึง 1 ปีขึ้นไปฐานเงินเดือนเริ่มต้นที่ 15,000 บาท สามารถยื่นกู้ได้แล้วครับสำหรับโครงการนี้ค่าส่วนกลาง 25 บาทต่อตารางเมตรจ่ายเป็นรายเดือน มีทั้งหมด 2 อาคาร 636 ห้อง ที่จอดรถสามารถจอดได้ 420 คัน ส่วนสระว่ายน้ำฟิตเนสก็มีให้ครับ location สามารถเข้าออกได้หลายเส้นทางไม่ว่าจะเป็นเส้นรามคำแหงศรีนครินทร์หรือว่าพระราม 9 ต้องบอกว่าเป็นคอนโด rare item สำหรับชาวรามคำแหงเพราะห้องนี้ราคาเพียงแค่ 1.39 ล้านบาท และสำหรับใครที่สนใจและอยากนัดเข้าดูห้องจริงนะครับ สามารถคอมเมนต์ที่ใต้คลิปหรือว่าทักมาที่เพจ Condominimal ได้เลย ฝากติดตามเคที่เพื่อที่จะได้ไม่พลาดกับโครงการใหม่ๆ ราคาดีแบบนี้อีกเช่นเคยนะครับ